นี่เราอยู่ณจุด สะพานวงคล้องนะครับเป็นจุดที่ผักตบหนาแน่นมากและเครื่องจักรได้ดำเนินการทำงานอยู่ทั้งเรือของกรมโยธานะครับและรถแบ็คโฮของอบจนครสวรรค์ตอนนี้อยู่กับท่านผู้ใหญ่ หมู่แปดทุ่งนาดีนะครับได้แนะนำตัวแล้วก็บอกปัญหาตรงนี้ด้วยครับ
ครับ ชื่อทัพทิวัฒน์เรืองขจรนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลด่านช้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ลำคลองเส้นนี้นะครับจากระยะทางที่ผมยืนอยู่นี่นะครับไปจนถึงจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับเป็นระยะทางสี่กิโลเมตร ซึ่งมีผักตบชวานะครับ แน่นมากนะครับไม่สามารถใช้ ประชาชนในพื้นที่กำจัดได้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ อบจ.นครสวรรค์นะครับที่ได้นำรถแบ็คโฮ นะครับมาทำการตักวัชพืชขึ้นให้นะครับขอบคุณชลประทานนะครับที่มอบรถบรรทุกมาให้หนึ่งคันนะครับขอบคุณท่านสสสัญญานินสุพรรณนะครับสสพรรคพลังประชารัฐนะครับจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ ประสานงานกับกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับนำเรือกำจัดวัชพืชมามอบให้ทำงานในพื้นที่อีกสองลำนะครับขอบคุณท่านสจ.อรรณพ ทาเอื้อนะครับสจ.เขตหนึ่งนะครับ นะครับที่ได้ประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของทางทางอบจ.นะครับขอบคุณทางอบจ.ด่านช้างนะครับที่ได้สนับสนุนเชื้อเพลิงนะครับสำหรับรถแมคโครของอบจ.นะครับ ครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ
เนื่องจาก เข้าสู่สภาวะ เกี่ยวกับน้ำขาดแคลนนะครับตอนนี้ก็คือจะมีปัญหาเรื่องน้ำซึ่งก็ต้องใช้ในการทำการเกษตรเนี่ยมามาได้มีน้ำน้อยนะครับในเขื่อนการปล่อยน้ำมาเนี่ยจะต้อง เอ่อ ให้เกษตรกรเนี่ยก็คือเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกผักตบพวกวัชพืชนะครับอย่างนี้ได้เรียนท่าน นายกอบจครับพลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์นะครับเกี่ยวกับปัญหานี้ท่านก็เลย ได้ลงมาดูพื้นที่ และได้ให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับการนำเครื่องจักรนะครับรถอบจเราเนี่ยรถแมคโครคอยาวเนี่ยบูมยาวเพื่อมาช่วย เรือในการกำจัดวัชพืชเรือนี่ก็ได้การประสานงานจากท่านสสสัญญานินสุพรรณนะครับประสานเกี่ยวกับ กรมโยธาไปเพื่อนำเรือมาช่วยชาวบ้านอีกทางหนึ่งตอนนี้ได้ทำงานเรือลำใหญ่อยู่ด้านบนนะครับและเรือลำเล็กกับรถเนี่ยอยู่ด้านล่าง เรือลำเล็กก็มีหน้าที่นะครับ การขับเพื่อให้รถแมคโครเนี่ยสามารถ เอาวัชพืชเนี่ยผักตบขึ้นข้างบนได้และโดยประสานงานกับกรมชลได้นำรถ มาขนผักตบออกไปนอกพื้นที่นะครับเพื่อจะไปทำประโยชน์ต่อไป ในส่วนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกสมศักดิ์พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะครับท่านสสสัญญานินสุพรรณและทุกหน่วยงานนะครับ ขอบคุณอบตด่านช้างนะครับนายกจำปีติยงนะครับที่ให้อำนวยความสะดวกเรื่องเกี่ยวกับเชื้อเพลิงนะครับ ขอบคุณท่านกำนันขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านที่ร่วมใจกันนะครับในครั้งนี้ที่ช่วยชาวบ้าน งานครั้งนี้นะครับที่จะทำเนี่ยเนื้องานเนี่ยน่าจะอยู่ ไม่เกินสองอาทิตย์นะครับในส่วนนี้ของสะพาน วงคล้องนะครับในระยะทางสี่กิโลจากต้นน้ำมาเนี่ยแล้วก็ด้านล่างอีกสองกิโลนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวจะนำเรียนต่อไป
สำหรับวิธีการดำเนินงานนะครับของโครงการนะครับ เรือของ กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับจะทำการผลักดันผักตบชวานะครับ เพื่อนำผักตบชวามาส่งให้กับแมคโครของอบจนครสวรรค์นะครับ ตักขึ้นนะครับตักผักตบชวาขึ้นใส่รถบรรทุกของกรมชลประทานนะครับเพื่อนำไปให้กับชาวบ้านนะครับเพื่อทำปุ๋ยหมักต่อไปนะครับ นะครับ
ก็ได้ประโยชน์อีกนะครับ
ชาวบ้านก็ได้ประโยชน์อีกนะครับในการทำปุ๋ยหมักนะครับ
นี่เราก็จะเก็บให้เรียบร้อยนะครับไม่ไม่ขวางทางชาวบ้านหรืออะไร
ครับ ครับใช่ครับตรงนี้เราจะเก็บให้หมดนะครับโดยจะขอระยะเวลาของของอบจนะครับแล้วก็
ครับ
ขอน้ำมันเชื้อเพลิงของทางอบต ร่วมกันครับ